เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 22 มกราคม 2569 เอาจริงโทษหนักนะคะ ล่าสุดกรมควบคุมมลพิษยกระดับ มาตรการคุมเข้มการเผาในที่โล่งและพื้นที่เกษตรทั่วประเทศชี้โทษหนักทั้งจำทั้งปรับ พร้อมเตือนประชาชนระวังสุขภาพฝุ่น PM 2.5 กระทบระบบทางเดินหายใจและเสี่ยงมะเร็งปอดนะคะคพ.เอาจริงสั่งจับคนเผาในที่โล่งพื้นที่เกษตร ฝ่าฝืนโทษจำคุก 7 ปี ปรับสูงสุด 1.4 แสนบาท ส่วนเผาป่าโทษหนักจำคุก 20 ปี ปรับ 2 ล้านบาท หวังลดฝุ่น PM 2.5 ที่กระทบสุขภาพรุนแรงนะคะ นายสุรินทร์ วรกิจธำรง อธิบดีกรมควบคุมมลพิษหรือคพ.ได้เปิดเผยว่ารัฐบาลได้สั่งการให้ทุกหน่วยงานบูรณาการมาตรการรับมือสถานการณ์ไฟป่าและฝุ่นละออง PM 2.5 อย่างเคร่งครัด โดยมุ่งเน้นการควบคุมแหล่งกำเนิดฝุ่น ทั้งจากการเผาในที่โล่ง พื้นที่เกษตร การจราจรและการก่อสร้าง เพื่อลดผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในวงกว้างนะคะ เปิดข้อกฎหมายและบทลงโทษ เผาขยะ เผาป่า มีโทษอย่างไร กรมควบคุมมลพิษระบุชัดเจนว่า การกระทำที่ก่อให้เกิดควันและฝุ่นละอองในแต่ละพื้นที่ มีบทลงโทษตามกฎหมายที่แตกต่างกันนะคะ
โดยการเผาในพื้นที่ตนเองหรือในพื้นที่สาธารณะทั่วไป จนเกิดเหตุรำคาญ เช่น การเผาขยะมูลฝอย เผาสิ่งต่างๆกลางแจ้ง เจ้าพนักงานท้องถิ่นมีอำนาจออกคำสั่งให้ระงับเหตุรำคาญดังกล่าว หากฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าพนักงานท้องถิ่น มีความผิดตามพรบการสาธารณสุข ปี 2535 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 3 เดือน หรือปรับไม่เกิน 25,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ
การเผาในพื้นที่ข้างทางหรือถนน ภายในระยะห่างไม่เกิน 500 เมตร จากทางเดินรถ เป็นเหตุให้เกิดควัน หรือสิ่งอื่นที่อาจทำให้เกิดความไม่ปลอดภัยแก่การจราจรในทางเดินรถ มีความผิดตามพรบจราจรทางบก ปี 2522 ต้องระวังโทษปรับไม่เกิน 1,000 บาท การเผาในพื้นที่เกษตรกรรม เช่น เผาไร่อ้อย เผาตอซังข้าว หรือเผาในที่โล่งนะคะ จนน่าจะเป็นอันตรายต่อผู้อื่นและทรัพย์ของผู้อื่น มีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา 220 ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี และปรับไม่เกิน 140,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ การเผาป่าในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหรือในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า ผู้ฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 4 ปี ถึง 20 ปี ปรับตั้งแต่ 400,000 บาทถึง 2 ล้านบาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ท้ายสุดการเผาป่าในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ ผู้ฝ่าฝืนต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 1 ปี ถึง 10 ปี และปรับตั้งแต่ 20,000 ถึง 200,000 บาท ในกรณีบุคคลใดเผาป่าเป็นเนื้อที่เกินกว่า 25 ไร่ ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่ 4 ปีถึง 20 ปี และปรับตั้งแต่ 200,000 บาทถึง 2 ล้านบาท มาดูทางด้านอันตรายของฝุ่น PM 2.5 ต่อสุขภาพที่น่ากลัวกว่าที่คิดนะคะ โดยนายสุรินทร์เน้นย้ำว่าปัญหาฝุ่น PM 2.5 ไม่ใช่เพียงปัญหาสิ่งแวดล้อม แต่เป็นภัยคุกคามสุขภาพอย่างร้ายแรง ทั้งในระยะสั้นและระยะยาว ทางด้านระบบทางเดินหายใจนะคะ ไอจาม หอบหืด กำเริบ ระบบหัวใจและหลอดเลือด เสี่ยงภาวะหัวใจวาย หลอดเลือดสมองตีบ ผลกระทบภายนอกนะคะ แสบตา ตาแดง ผื่นคันตามผิวหนัง และอันตรายสะสม หากได้รับต่อเนื่องเป็นเวลานาน อาจนำไปสู่การเป็นมะเร็งปอด ทั้งนี้ขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนงดการเผาทุกชนิด โดยเฉพาะในช่วงที่พื้นที่ประกาศห้ามเผา เพื่อช่วยการลดวิกฤตฝุ่นและคืนอากาศบริสุทธิ์ให้สังคม อัปเดตจากอธิบดีกรมควบคุมมลพิษนะคะ อัปเดตเช้านี้ 22 มกราคม 2569